สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถ ธรรมเสนา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ขอเสนอข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มีนาคม พศสองห้าหกห้า
วันที่ เจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุพจน์ แขเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมกับชุดสหวิชาชีพคัดแยกเหยื่อบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ณ สถานีตำรวจภูธรท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จากการสอบข้อเท็จจริงพบแรงงานต่างด้าวจำนวน หก คน ชาย สาม คน หญิง สาม คน เป็นเด็กอายุ สาม ขวบ หนึ่ง คน บุคคลดังกล่าวได้เดินทางมาจากประเทศเมียนมาเพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยผ่านเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งถูกจับกุมก่อนที่จะเริ่มทำงาน จึงไม่เข้าข่ายการคุ้มครองแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองห้าสี่หนึ่ง วันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพรจัดโครงการส่งเสริมสวัสดิการแก่แรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ซูมมีตติ้ง โดยมีนายจ้าง ลูกจ้างเข้าร่วมประชุมจำนวน ห้าสิบ คน วันอังคารที่ แปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายเกริกไกร นาสมยนต์ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าตรวจราชการเพื่อติดตามผลการปฏิบัติราชการครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผลการปฏิบัติงานตามแผนและตัวชี้วัด ผลการจ่ายงบประมาณ รวมทั้งการดำเนินกิจกรรมโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายสุพจน์ แขเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่เข้ารับการตรวจราชการในครั้งนี้ วันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุพจน์ แขเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสา ผสมธาตุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมกับชุดสหวิชาชีพคัดแยกเหยื่อบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ณ สถานีตำรวจภูธรสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จากการสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีแรงงานต่างด้าวจำนวน สิบแปด คน ชาย หก คน หญิง หก คน บุคคลดังกล่าวได้เดินทางมาจากประเทศเมียนมาเพื่อเข้าทำงานในประเทศไทย โดยผ่านเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งถูกจับกุมก่อนที่จะเริ่มทำงาน จึงไม่เข้าข่ายการคุ้มครองแรงงาน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองห้าสี่หนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุพจน์ เขตเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ ตำแหน่งเจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส เข้าร่วมกับชุดสหวิชาชีพคัดแยกเหยื่อบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ณ สถานที่กักตัวกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน สี่หนึ่งสี่ ตำบลหงส์เจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จากการสอบข้อเท็จจริงพบแรงงานต่างด้าวจำนวน สิบสาม คน ชาย สิบ คน หญิง สิบเอ็ด คน และเด็ก สอง คน บุคคลดังกล่าวได้เดินทางมาจากประเทศเมียนมา เพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดยผ่านเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งถูกจับกุมก่อนที่จะเริ่มทำงานจึงไม่เข้าข่ายการคุ้มครองแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองห้าสี่หนึ่ง ผลการตรวจคุ้มครองแรงงานประมงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจเรือทั้งหมด สี่สิบเก้า ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ ห้าร้อยห้า คน สัญชาติไทย หนึ่งร้อยสิบหก คน สัญชาติเมียนมา สี่ร้อยหกสิบหก คน สัญชาติกัมพูชา ศูนย์ คน สัญชาติลาว สาม คน สัญชาติอื่นๆ ศูนย์ คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมายและการกระทำความผิดที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน การดำเนินการให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องทุกข์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีลูกจ้างร้องทุกข์จำนวน สอง เรื่อง